จะเลยลงล่างจะเลยลงล่าง
พวกเรามารอบกองไฟให้ความร้อนมันแผดเผาให้หน้ากูขาวเป็นยองใย
มันสิบมันสิบมันสิบ
เยี่ยมจริงๆละครมันครอบครองใจให้กูพูดตั้ง 3 รอบยิ่งกว่าปู่จานลองไม่
เอามัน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  เอามัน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 แทงให้อยู่แทงให้อยู่เอามันเอามันแทงให้อยู่แทงให้อยู่
กูเดินมาเอาวัทยาหัดแป๊บต้มมงเหมียวคือไม่มีเวลามาหัดแรป
แทงให้อยู่แทงให้อยู่มาดิเออ
เฮีย อ๋อ กูนะ KQ Still Fly มากับเกจิกูยังไม่ดาวฮิวกูยังไม่โดนอับเบหิมากับเพลงกระบี่ที่โคตรจะเบสิกในยุคที่เราจอมยุทธเขารู้แต่บัตรเครดิตมันอสรพิษคือถ่ายคลิปเป็นหลักฐานมันทนอยู่ในออฟฟิศที่มีแต่จิตสังหารลากสังขารมาทำงานตั้งแต่ตี 5แม่นางฮูหยินมันก็แก่กลายเป็นอีป้าเพื่อนโทรมาให้เราไปตีกระบี่กันกระบี่ที่มึงว่านี่กูต้องเตรียมไปกี่พันห้างยุทธจักรทำไมต้องทำตะนีจังไปเที่ยวทะเลจังหวัดกระบี่ก็ไปสัก 3-4 วันอ้อเมื่อปัจจุบันกระบี่มันเปลี่ยนไปตามยุคมันกลายเป็น lightsaber ที่อยู่ในมืออาจารย์ลุกกระบี่ในมือป้าอันมีไว้ปอกมังคุดกระบี่ไม่ในมือข้าเลยพร้อมจะออกพลังชุดเชี่ย Come on baby เข้ามาเลยไอ้หน้าหมี ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็คงจะฆ่าข้าฟังไปฟังมาเหมือนเมายาฆ่ายาถ้าฆ่าถึงโคตรเง่ามันก็คงไม่เข้าท่าเพราะอาม่าของป้าเจ้าเป็นน้องสาวของพ่อข้าใจเย็นๆก่อนให้เราชนะได้นะชนะด้วยการให้อภัยไม่ใช่ชนะเพราะไล่ล่าชนะและทุกข์ใจชนะไปก็ไร้ค่าชนะใจตัวเองได้คือยอดกระบี่ในใต้ล่า
自在山坡，高處未算高，命運在冷笑，暗示前無路。浮雲由身邊發出警告，
เยี่ย
我公是闊
ฟังเย้า มันไม่มีหรอกไอ้คำว่าไร้เทียมทาน สุดท้ายก็หายตายจากฝากไว้แค่เพียงนาม
Yeah, what a look, what a grace, तेनू ही करा मैं chase, what a naqsh, what a name, दिल तेरा हो गया fan, what a smile, what a style, लुटे नींदों की ये file, कभी soft, कभी rude, killer तेरा attitude.
यही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के। तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के।
तेरी अख दा इशारा मुझे फ्रॉड लगे, तू तो मजनू आवारा बाय गॉड लगे।
और कसमें वादे खा के अपनी पॉकेट मनी बचा के आया तेरे लिए पैसे वैसे जोड़ जाड़ के। घर वालों को भी बाइशाए बोल बाल के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के।
1 hour later.
โดนสิทธิ์ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับเกียร์สิทธิ์ครับเกียร์สิทธิ์เกียร์สิทธิ์
तू
มันมาให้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 มันมามีใบแล้วเนี่ยปลดแล้วเนี่ยเอาดิเอามาดิ ใบแล้วเนี่ยไอ้สุชาติอะ
मुझे मेरी नाइट लगे, मुझे फ्यूचर मेरा तेरे संग ब्राइट लगे।
तुझसे भी ज्यादा सोना कोई हैंडसम मुंडा होना, लेके जाएगा सोने में तोल ताल के।
โดดเป็นแมวเลยกู เอ๊ะ มีแมงทองแล้วไงอะแล้วเนี่ยใบแล้วเนี่ยเอาดิ
मेरे लिए सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छोड़ के।
สลัดอยู่ในดงเนี่ยเอาดิเอา
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
ถึกเหรอสลัดล็อบบี้มาอยู่ในหลุมไปเลยมึงอะ ไปอยู่ใบอยู่ปลดอยู่ใบอยู่
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
เช็ดแมมเช็ด ไอ้โลกซัด ทำร้อยดีไปตา แล้วระวังไอ้ซัดระวังไอ้เพศ กูทำกระยำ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 ตีกูไปแต่ติดแบบซ้ำซ้ำซ้ำกูแค่เด็กซ้ำชั้นไม่เอาเกรดคำคำดูสิไอ้พวกควายไปกูลำลำลำแล้วกูทำทำทำให้มึงจำจำจำมีแต่ลำลำลำเหมือนกับกำกำกำตอนกูยันยันให้มึงฟังฟังฟังตากูดำดำคอจะพังพังพังน้องบอกเอาอีกเอาอีกขวางเฮียอะไรไอสัตว์เอาหลีกเอาหลีกเขียนเพลงในบทไม่ได้เขียนในกระดาษบอกหมากระเถิบซีเอ็นจะประกาศทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่กูคิดกูจะบูชิดให้ดูกูฟิปกูจะดูซิกลิ้นพลิกแต่ไม่พลิกลิ้นแค่เดี๋ยวเราย้ำคนหนึ่งที่ทำเพลงนั่นคือสิ่งที่คคิดมันสำคัญตรงไหนว่าเพลงกูหยาบหรือไม่หยาบโดนกูตบกูจะบาปหรือไม่บาปพูดอีกทีว่ากูกากหรือไม่กากดูถูกกูไอ้ดีมึงหลักหรือไม่หลักเพราะว่าคนแบบพวกมึงมันต่างระดับไม่ใช่แลพัฒนาใช้คำไม่ประหยัดไม่ต้องมาดัดแล้วกูมีอีกเยอะที่จะมาจัดดีเยี่ยมและเป็นพรีเมียมที่กูตีเขียนเป็นไทเทไม่ใช่ลิเธียม
เอาดิใบให้แหละปลดได้แล้วเอา อยู่ เอาดิใบให้แล้วเนี่ยใบให้แล้วเนี่ยไอตัวโวอ่ะ มันหลุมอ่ะ เออ เอามันเอามัน
CN ไม่ใช่ฮิตเลอร์ชัดเจนไม่กับพิกเจอร์เห็นมึงพิกเวอร์กูละเหมาไอสัตว์ไม่ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิปลดกอดแลนให้หมดแล้วเนี่ยปลด
teacher ให้มึงเลคเชอร์ไม่ใช่ cypher เจอกูดูไบเบอร์แค่มึงสัมผัสมันก็แสบมันก็ไฮเตอร์ทำดีได้ดีและกูได้เชื่อเสมอว่าทำดีไอสัตว์มันต้องได้ดีตอนที่กูไม่มีกูจะไม่ลืมคนที่คอยผลักดันให้กูได้ดีและทุกอย่างไม่ฟรีโดนเหยียบมาตั้งแต่เด็กวัยสัตว์ก็ทำไม่ได้แล้วก็ไม่ซีความสำเร็จมันก็เหมือนกับกระถอมมันจะกินมันเพื่อไอ้สัตว์
ขวามันไม่เยอะขวามันไม่เยอะ พอหอกดอไม่เยอะพอหอกยอไม่เยอะ โอ้นะ มาดิ มาพ่นเหรอมาพ่นเหรอปลดใบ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 
มึงบอกว่าเดือดเดือดเดือดไอ้ควยอะไรไอ้สัตว์กูเห็นแต่เปลือกเปลือกเปลือก
จะเลินลงล่างจะเลินลงล่าง
มีแค่เกือบเกือบเกือบชูนิ้วกลางแบบเสือกเสือกเลยเจ็บใจไอ้เหี้ยโดนแกล้งตั้งแต่เด็กมต้นอยู่ในสกูวันนี้คนถามกูว่ากูมาจากไหนกูเอเชเมเด็กสตูลไอ้ควย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันสิบมันสิบมันสิบ เอามัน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  เอามัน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 แทงให้อยู่แทงให้อยู่เอามัน เอามันแทงให้อยู่แทงให้อยู่ แทงให้อยู่แทงให้อยู่เอาดิเออ
PSJ Hi yeah boy what's up แปลกไว้สัตว์ทำไมกูต้องพูดซ้ำแม่งอีกรอบ
แมวมันก็อยู่ในหลุมไปเลยไป
เปื่อนไว้สัตว์มีแต่คนพูดเยอะทำซ้ำกูเลยต้องเอาคอกมาครอบมึงกูไม่ชอบรอบๆมึงกูย้ายจากช่องหนึ่งไปช่องหนึ่งและรวมถึงกูไม่ชอบหน้าพ่อมึงกูตีติดพื้นก็ไม่ถึงว่าเทวดาแต่ว่าสูงกว่าแม่มึงขั้นหนึ่งกูโตมาท่ามกลางมัสยิดกูได้ยินแต่เสียงอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นกูไม่มีอัตลักษณ์เพลงฟัก
มันแมงด่ากูอีกแล้ว มันมี
สิ่งที่ดีที่สุดที่จะแนะนำคือมึงกลับไปฟังเพลงเพราะกูเอาฮิปฮอปไปอยู่บน
ระวังสิทธิ์นะมันสิทธิ์หลบอยู่ตรงขวา
GMM ตึกเดียวกับเพลงร็อกมึงไม่ได้นัดมากูจะนอนอย่าเสือกโทรมา
เดี๋ยวเข้าไปเอาให้เดี๋ยวเข้าไปเอาให้เดี๋ยวเข้าไปเอาให้เอา
กูจะเกลียดมึงมากกว่าเดิมถ้าลงท้ายนามสกุลด้วยโอชา
หลุมมาแล้วหลุมมาแล้วหลุมมาแล้ว
จานมีปัญหากูตัดผมพุธอังคาร
หลุมไอซิดแล้วหลุมไอซิดแล้ว
แล้วคุยอะไรกับดวงกูอย่างน้อยก็ซวยน้อยกว่าแม่มึงรับงาน เดินบนคำคมโทษทีว่าตัวมันเซพลมตี
หลุมไอซิดให้อยู่หลุมไอซิดให้อยู่มันไม่มีสิทธิ์มันไม่มีสิทธิ์
ไม่เดินบนคำคนจะด่าไงก็ช่างกูอารมณ์ดี เมียมึงหน้าชนมาเดินวนๆแล้วทรงดีว่ะเมาแล้วลงคุยแต่มาเดินสนๆแล้วมันได้ลงตีน ซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันพ่อมเป็นทหารในสัตว์พวกแม่งชอบมาควบคุมกูใส่บ้าไปยังกระจอยมันก็เสือ
หลุมไอซิดให้อยู่หลุมไอซิดให้อยู่ ไปเลย ไปเลยไปเลยยิงเฉียงยิงเฉียงยิงเฉียงได้ยิงเฉียงได้กัดแลนให้อยู่กัดแลนให้อยู่
I'm a bleed out.
เวลากูถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวจะจามด้วยศอกดีแต่ปากให้ไม่ได้อย่างนี้พวกกูลงมือทำกันอยู่ตลอดเผาแต่ปอดเดี๋ยวมึงได้ดับหัดใช้หลอดเดี๋ยวมึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำเดี๋ยวมึงได้หลับเวลากูถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวจะจามด้วยศอกดีแต่ปากให้ไม่ได้อย่างนี้พวกกูลงมือทำกันอยู่ตลอดเผาแต่ปอดเดี๋ยวมึงได้ดับหัดใช้หลอดเดี๋ยวมึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำเดี๋ยวมึงได้หลับ
โอเคสวยสวยสวย
เวลากูทำมึงก็เอื้อมดู ขอร้องอย่ามาเล่นกับเส้นประสาทกู กูไม่สนเลยสักนิด อยากจะเป็นพวกมึงต้องหัดคิด เอ๊ะไหลมาเป็นคลื่นยะมึงต่ำเป็นน้ำตื้น เอ๊ะแต่ละกูแทงเข้าคอยะผู้คิวเทมออสอกกูคมยิงกูซามูไรมือบาดกูได้คมกันไกล
เดี๋ยวปลดใบให้ลงให้แล้วปลดได้ลงแล้ว
ตอนมึงหัดแรปมึงหัดเรียนคอร์สกูสเกิร์ตไปอยู่นิวยอร์กอยากจะเอามึงก็เปิดประเด็น แล้วกูเปิดบอลยังกระแสงไซเรนองศายังไม่ตรงยังยืนนนเองกระแทกหน้าสับศอกจับเป็นจังหวะเพลง
เวลากูถามมึงก็ ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวก็จามด้วยศอกดีแต่ปากให้มันได้อย่างนี้พวกกูลงมือทำกันอยู่ตลอดเผาแต่ปอดเดี๋ยวมึงได้ดับหัดใช้หลอดเดี๋ยวมึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำเดี๋ยวมึงได้หลับ
เอาเดเอาเดปลดใบให้แล้วเนี่ยเอาเด เอาเด เอาเดเอาเดเอาเดปลดใบหมดแล้วเนี่ยเอาเด
กูไม่คุยกับไอ้พวกมาหยามถือกระบองโตไอ้พวกซักถามกูไม่ฟังคำที่พูดปากหวานกูเจ็บไม่จำกูประทับหน้าฐานพวกมึงปากหวานแต่สันดานยอดแย่พวกกูลองสลับแต่มันอ้างล่อแร่ยิงหัวมึงนัดเดียวมึงก็คงรอดยากโดยทีกูกาดมึงคงไม่รอดตอนกูถามมึงก็ตอบอย่ามาบอกว่ามึงเข้าใจสิ่งที่กูทำมันเป็นสิ่งฝังใจซึมเข้าไปในเลือดมึงก็เลือดช้ำในมองตอนมึงบินให้สูงสักครั้งพวกกูรอยิงให้มึงเป็นที่คำอยากลองเทียมพวกมึงก็มาอย่าเจ็บใต้ตาเพราะโดนกูซ้ำ
เอาเดทั้งปลดทั้งใบเอาเด ไอหมีไดมอนด์นัทเนี่ยเอาเดใบให้แล้วเนี่ยเอาเด จับใหญ่ให้แล้วเนี่ยเอาเด เอาเดปลดใบให้แล้วเออ
อยากจะถามเพื่อหาคำตอบ พอกูถามพวกมึงก็ต้องตอบ มีบางอย่างที่พวกกูอยากจะบอกพูดไม่เข้าหูเดี๋ยวก็แทงด้วยหอก ของที่เตรียมมามีเป็นกิโล อยากให้มึงได้ลองกัน มาได้เลยพวกไม่ต้องโทรเดี๋ยวพี่จะพาพวกน้องไปโฮมรัน เอาแต่พูดหรือเป็นนักวิจารณ์แพ้มากไปจะโดนตบกับบาลเป็นคนจรไม่ใช่อันธพาลอย่าเข้ามาใกล้กูคว้างด้วยลามฟักออชิปกูฟักออเดม
เอาเอาเอาไอ้แล้วจ้าเอาไอ้แล้วจ้าเอาไอ้แล้วจ้า
ไม่ค่อยรวยหรอกแต่กูเปิดฮาเลม พวกกูมุกน้อยเล่นทีก็ฮาเต็มพูดจาไม่เข้าท่าเดี๋ยวได้ไปนอนอยู่โรงเย็น
ตกนกไปแล้วนกแล้วเอาดิ
เวลากูถามมึงก็ตอบอย่ามาหยามเดี๋ยวก็จามด้วยศอกดีแต่ปากให้มันได้อย่างนี้พวกกูลงมือทำกันอยู่ตลอดเผาแต่ปอดเดี๋ยวมึงได้ดับหัดใช้หลอดเดี๋ยวมึงรู้จักไม่ต้องเล่าเพราะกูต้องจัดพวกเจ็บไม่จำเดี๋ยวมึงได้หลับ
จัดการมัน ไปให้แล้วเอามัน จัดการมันเลย เออสวย
กูจะฆ่ามึงกูมันบ้าเลือดมึงมันมวยวัดแต่กูมวยฆ่าเชือกแล้วมีสองทางให้ตัวมึงเลือกมึงจะตายคนเดียวหรือมึงจะตายพร้อมเพื่อนถ้าคิดว่าแน่มึงก็เดินเข้ามา
ใบให้อยู่ใบให้อยู่ใบหุ่นให้อยู่ใบหุ่นให้อยู่มันระเบิดไม่ได้
ชักช้าลีลาถ้าเข้ามาช้ามึงจะเสียน้ำตาถีบด้วยบาทางไปฟ้องมารดาเลยเฮียนี่มัน underground เว้ยไม่ใช่อันเดอร์ซาวทำไมโอ้ยสักพักมึงก็คงต้องตายคุยกูมองที่ซองโตทำไมเมียมึงมีร่องโบกูทำมึงร้องแบบไม่ต้องโอรู้ว่าเจ๋งแต่ก็เบาๆหน่อยโก
เกิดในซ่องบอกว่าหรูเดี๋ยวกูบ้องหูอย่ามาคล้องหูจัดมาเดี๋ยวกูเก็บกวาดเช็ดล่องถู
ระเบิดแมวเข้าไปแล้วสวย เออ
ทำให้หมดใจอย่าโลเลเจ็บเดี๋ยวมันก็ชาสักพักก็จิมโนเพมึงอย่าล้อเป็นลาวากูธรรมดาเหมือนคนเลดีถ้าเปลือกกูไม่คมมึงอย่ามาจบอย่าโอนเอ็นเว้ยง่ายแต่กูไม่ง่ายคิดทำลายมันไม่ดีรุนแรงกับกูก็ได้แต่มีสมองมันก็ดีเว้ยมีความกล้ารู้เป็นต้นทุนในทวลีกับพวกมึงชอบสนับสนุนกูรู้สมุนมันไม่มีไอ้สัตว์เด็กปีเดียวกูสอกหลับในซีนเดียวให้มึงด่ากูได้ไงมึงรู้ว่าใครเลียวอย่าแสลงแต่คำโง่อย่าอีโก้มึงคนเดียวเจอมึงกูลั่นหน้าหอยกันมากระทงเดียวไอ้สัตว์
เออ